สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะพามา ซ่อมรถนะครับรถ Honda Jazz นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าอายุการใช้งานของรถคันนี้นะครับ ก็เข้า จะ ยี่สิบ ปีแล้วครับ สิบเก้า ปีกว่าๆจะ ยี่สิบ ปี เดี๋ยวเราก็มาแก้ไขกันครับว่า เขาเกิดปัญหาอะไรนะครับ จริงๆแล้วมันก็ใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ว่าเราเราต้องการที่จะเปลี่ยน สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือ ด้านในด้านในนะครับ ก็คือจะเป็น Bearing ลูกรอกนะครับ แล้วก็สายพาน สายพาน ซึ่งตั้งแต่เราออกรถมานะครับ เป็นระยะเวลา เกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ เราไม่เคยได้เปลี่ยนเลย ก็จะรู้สึกว่าเขาเสียงเขาจะ ไม่ smooth เท่าที่ควรนะ เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนนะครับ อันนี้เช็คด้วยด้วยเสียงนะครับ เช็คด้วยเสียงก็ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ แต่บางครั้งนะครับ เราที่เราเห็นเนี่ยก็ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านะครับ มันก็จะ smooth ดีแต่ถ้าเราวิ่งไปนานๆนะเราก็จะรู้สึกบางครั้งนะครับ มันก็จะ มีการสั่นสะเทือนนะครับ เสียงจะดังชืดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนกันนะ สำหรับการเช็คด้วยมือนะครับ เราก็จะเอามือนะครับ ก็ลองลองดันดันดูก็รู้สึกว่ามันจะ ขยับได้นิดๆนะ ขยับได้นิดๆ แต่ ไม่ว่าจะขยับได้หรือไม่ขยับนะครับ เราก็จะเปลี่ยนนะเปลี่ยน ลูกปืนนะ แล้วก็สายพาน ก็โอเคครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันครับ สำหรับการถอดนะครับ เราก็ต้องทำ mark ไว้นะครับ เพื่อความชัวร์นะ เพื่อความชัวร์แล้วก็ ทำ mark ไว้นะ นี่ภาพก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การ หมุนของลูกรอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะหมุน หมุนไปทางด้านนี้นะเนี่ยไปทางนี้ ส่วน น็อตล็อกนะครับ น็อตล็อกจะเป็นใช้ประแจปากตายเบอร์สิบสองนะ เป็นปากตายเบอร์สิบสอง หมุนจะต้องหมุนตรงข้ามนะถ้าเขาเขาล็อกมาอย่างนี้นะครับ ต้องหมุนตรงข้าม เพราะว่าเขาจะต้องล็อกลูกรอกตัวนี้นะครับ ล็อกไว้แต่ถ้าเราจะถอดออกนะครับ ต้องถอด ให้มันไปทางเดียวกับที่ลูกรอกหมุนนะคือไปทางนี้คือจะต้องถอดไปทางเดียวกันนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาถอดกันนะ สำหรับตัว ที่จะถอดนะครับก็คือตัวนี้นะเนี่ย น็อตตัวนี้นะครับ ใช้ปากตายเบอร์สิบสองนะครับ ปากตายเบอร์สิบสอง วิธีการหมุนออกนะครับก็คือต้องหมุนไปทางลูกรอกหมุนนะ ลูกรอกหมุนไปทางไหนต้องหมุนไปทางนั้นนะครับเพื่อเป็นการ เอา น็อตล็อกออกนะแต่ถ้าจะล็อกนะครับก็คือต้องหมุนสวนทางกันนะอย่างนี้ก็คือการล็อกเพราะลูกรอกจะวิ่ง วิ่งไปทางนี้ เดี๋ยวมาเขียนไว้ก่อน นะครับ ลูกรอกจะหมุนไปทาง ไปทางนี้นะครับก็คือถ้าถ้าเราล็อกนะครับก็จะต้องล็อกสวนทางกับลูกรอกหมุนนะทิศทางของลูกรอกหมุน แต่ถ้าเราจะเอาออกนะครับก็คือต้องหมุนไปทางเดียวกับที่ลูกรอกหมุนนะก็คือต้องหมุนไปทางนี้ ก็โอเคครับอันนี้สำหรับการถอด ลูกรอกนะครับ ส่วน อีกสองตัวนะครับน็อตอีกสองตัวก็คือ ก็ใช้เบอร์ประแจแหวนเบอร์สิบสองเหมือนกันนะ อันนี้เราก็จะต้องคลายนะครับคลาย คลายตัวนี้ ครับ เพื่อ เพื่อเอาน็อตล็อก ไดไดชาร์จออกก่อนนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบอร์เบอร์สิบ นี่ก็จะเป็นเบอร์สิบ เพื่อเป็นการปรับตั้งการตึงหย่อนของ ไดชาร์จนะครับหรือการตึงสายพานนะ ก็โอเคครับคร่าวๆครับเดี๋ยวเรา เราถอดก่อนครับเพราะว่า ถ่ายทำลำบากนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถอดออกมาก่อนโอเคครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ถอด ถอดลูกรอกออกมานะครับแล้วก็สายพานนะ อันนี้เราก็จะ ไปหาอะไรกันครับ ที่จะต้องเปลี่ยนนะครับก็คือสายพานนะ สายพานชุดนี้แล้วก็ลูกปืนนะครับลูกปืน ถอดลูกปืนออกมานะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนกันใหม่นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไป ซื้ออะไรกันครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับก็เป็นแจ๊สนะครับปีสี่ห้านะครับรุ่นทดลองตลาดแล้วรุ่นรุ่นออกมาใหม่ๆแล้ว นี้เข้ายี่สิบ จะเข้ายี่สิบปีแล้วครับ สำหรับไดชาร์จนะครับเราก็เปลี่ยนเองนะอันนี้ก็เปลี่ยนเองหมด ส่วนมากก็อะไรที่มันพอทำได้เราก็จะทำนะแต่ถ้าอะไรที่นอกเหนือจากที่เราทำไม่ได้นะครับอย่างเช่นยกคลัตช์หรือว่าอะไรเราก็ ส่ง ให้ช่างเขาซ่อมนะครับให้ช่างเขาเปลี่ยนให้นะครับ แต่เรื่อง บางเรื่องนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็เราทำได้นะครับเราก็ทำเองนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวไปซื้ออะไรกันครับ สำหรับลูกปืนที่เราถอดออกมานะครับก็จะเป็นหกสองศูนย์สาม ดี ยู แอล นะครับเดี๋ยวก็เราก็จะไปหานะครับอะไหล่รุ่นนี้นะครับมาใส่แล้วก็พร้อมสายพานนะครับ ก็โอเคครับ ครับตอนนี้เราก็ไปซื้ออะไหล่สายพานแล้วก็ลูกปืน Bearing นะครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ สายพานที่เราซื้อมาใหม่นะครับมันก็จะหนานะเป็นสายพานร่องนะครับ ใช้สำหรับ รถยนต์นะครับรถยนต์ ว่าจะเป็น Honda Jazz City นะครับ ก็ใช้ด้วยกันได้นะนี่ก็จะเป็นสายพานร่องอย่างนี้ลักษณะนี้ ส่วนของของเดิมนะครับก็จะบางมากครับบางแล้วก็รู้สึกว่าจะไม่พร้อมที่จะใช้งานต่อไปนะครับก็คืออายุการใช้งานเขาก็พอกับ รถของเราแล้วครับติดติดรถมาก็ สิบเก้า ยี่สิบ ปีนะ ก็จะเป็นต้องเปลี่ยนแล้ว อันนี้ก็จะรู้สึกว่ามันหนาๆนะแล้วก็แข็งๆหน่อยๆ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะอ่อนของเก่านะ นี่เราก็จะทำการเปลี่ยนนะแล้วก็เปลี่ยน Bearing นะครับเปลี่ยน Bearing ลูกปืนนะครับ หกสองศูนย์สามนะครับหกสองศูนย์สาม สำหรับใส่ ลูกรอกนะครับลูกรอก ลูกรอกหมุนสายพานนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราใส่ประกอบกันครับเดี๋ยวเราก็ไปใส่ ที่รถกันครับ ครับเพื่อเป็นการง่ายนะครับต่อการใส่สายพานนะครับ เราจำเป็นต้อง แกะ cover ด้านล่างนะครับ เนี่ย นี่เราก็มาใส่ใต้ท้องรถกันนะครับ เอาให้ตรงนะครับให้ตรงร่อง ครับตอนนี้เราก็ใส่สายพานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อย นะครับดูนะครับว่าให้ร่องเขานะครับร่องเขา เข้าแนบสนิทนะ อย่างนี้นะ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไป ตั้งลูกรอกกันครับลูกรอกกดสายพานนะ ก็ใกล้เสร็จแล้ว สำหรับการล็อก Bearing ลูกรอกนะครับ สวนทางกับทางหมุนของลูกรอกนะครับลูกรอกหมุน ไปทางไหนนะเราต้องหมุนตรงข้ามกันนะ โอเคครับเดี๋ยวตั้งก่อนครับ นี่ก็ใส่ Bearing ลูกรอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้เราก็จะมาปรับตั้งกันนะ ใส่ตัวตั้งนะ นี่เราก็ปรับตั้งสายพานนะครับดูความตึงความหย่อนนะ อย่าให้หย่อนเกินไปแล้วก็ตึงเกินไปนะให้อยู่ในลักษณะ ที่ ตึงพอดีนะครับตึงพอดีแล้วก็เช็คนะครับ ก็โอเคครับ สำหรับการขันเข้านะครับก็จะเป็นการตึงสายพานนะ นี่ขันเข้าในลักษณะนี้นะก็จะเป็นการตึงตึงสายพาน แต่ถ้า คลายออกอย่างนี้นะก็จะเป็นการ คลายสายพานครับหย่อนสายพานนะ แต่นี้เราต้องการตึงนะต้องการตึงก็คือต้องไปทางนี้ แล้วก็เช็คสายพานด้วย หลังจากเสร็จการตั้งแล้วครับตั้งตัวนี้แล้วนะตั้งตัวนี้แล้ว แล้วก็จะมาล็อกนะครับล็อกล็อกน็อต ตัวปรับตั้งครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะเดี๋ยวเราก็จะ test เครื่องตัวนี้ ก็โอเคครับเดี๋ยวขอล็อกก่อนนะ ก็โอเคครับสำหรับการเปลี่ยนสายพานนะครับสายพานร่องนะครับของรถ Honda Jazz นะครับแล้วก็ Bearing ลูกปืนลูกรอกนะ เปลี่ยนไปแล้วนะครับก็ค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายนะครับสายพานนะครับสายพานก็ สามร้อยบาทครับแล้วก็ Bearing ลูกปืนนะหกสิบบาทครับ สำหรับการเปลี่ยนครั้งนี้นะครับก็ใช้เงินไปสามร้อยหกสิบบาทครับ ไม่รวมค่าช่างนะครับสำหรับนะครับ ท่านท่านใดนะครับที่จะ เปลี่ยนเองก็ซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับแต่ถ้าไม่สะดวกนะก็เข้าศูนย์นะหรือว่าเข้าอู่นะอู่ที่เขารับบริการนะก็จะ สะดวกสบายกว่าครับไม่ต้องมาเสียเวลาเปลี่ยนนะ เดี๋ยวเรามาลองเทสเครื่องกันนะ นี่ครับ เสียงก็ดังเรียบขึ้นนะหลังจากที่เราเปลี่ยนลูกปืนลูกรอกไปนะแล้วก็สายพานไปนะ เสียงก็จะเงียบกว่าเดิมนะ ก็โอเคนะครับคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับ ท่านใดนะครับที่อยากจะเปลี่ยนเองนะครับ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่างหาเรื่องทำนะครับได้มีคลิปดีๆนะครับ เกี่ยวกับงานด้านช่างครับซ่อมสร้างต่างๆนะครับเราก็จะ นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรหรือสร้างอะไรขึ้นมานะครับซ่อมอะไรนะเราก็จะ ทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ